สวัสดีครับพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปวันนี้มาสวัสดีพี่น้องชาวนา 2 ธันวาคม 256 ครับและแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาที่ได้รับเงินไร่ละพันวันนี้ 2 ธันวาคม ธ.ก.ส.โอนไปแล้ว 5 จังหวัดนะครับก็มี อุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่เงินเข้าแล้วใครมีบัตร ATM สามารถไปกดได้เลยนะครับ ใครไม่มีบัตร ATM ไปถอนที่ธนาคารธ.ก.ส.โดยต้องไปตามวันที่ธ.ก.ส.กำหนดนะครับ สำหรับชาวนาที่ยังไม่ได้เงินในช่วงวันที่ 28 ถึง 2 ธันวาคม 66 ที่มีการโอน 5 วันนี้นะครับดูแผนการจ่ายเงินรอบต่อไปธ.ก.ส.จะโอนวันไหนครับ กรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวที่ ลงทะเบียนถูกต้องและผ่านแล้วนะครับโดยกรมส่งเสริมการเกษตรจะส่ง ข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวหรือทะเบียนเกษตรกรนี้ให้ธ.ก.ส.ทุกเดือนนะครับ เพื่อให้ธ.ก.ส.โอนต่อไปโดยครั้งที่ 1 กรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งข้อมูลไปเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 และธ.ก.ส.ก็ได้โอนไปแล้ว 5 รอบ ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ 29 พฤศจิกายน 30 พฤศจิกายน 1 ธันวาคม 2 ธันวาคมอันนี้เขาเรียกว่าโอนรอบที่ 1 โอน 5 ครั้งหรือว่าโอน 5 รอบก็แล้วแต่ก็มีชาวนาได้เงินไปแล้วนะครับ แต่แน่นอน จะยังมีชาวนาไม่ได้เงิน เพราะ ข้อมูลที่ส่งไปนี้ ยังไม่ได้ส่งไปครบทุกราย นะครับ เนื่องมาจากบางพื้นที่ นะครับมีการลงทะเบียน ปลูกข้าวล่าช้ามีการทำประชาคมล่าช้ากว่าที่อื่นมีการติดประกาศในหมู่บ้านช้ากว่าที่อื่นบางหมู่บ้านติดประกาศเมื่อเดือนพฤศจิกายน นี่เองนะครับ ทีนี้พอติดประกาศต่างๆเสร็จแล้วไปทำไปตามขั้นตอนแล้วสำนักงานเกษตรอำเภอเขาต้องเอาข้อมูลไปบันทึกลงใน ระบบเมื่อบันทึกลงในระบบจึงจะส่งไปจังหวัดรวบรวมกันทั้งจังหวัดจังหวัดส่งไปกรมส่งเสริมการเกษตรนี่แหละครับกลุ่มนี้ ยังไม่ได้รับเงิน ก็จะมีการทยอยส่งข้อมูลไปกรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะมีการส่งข้อมูลให้ธนาคารธ.ก.ส.ต่อไปและมีการโอนต่อไปนอกจากนั้นกลุ่มที่ ยังไม่ได้รับเงินกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไม่มีเอกสารสิทธิ์ยังมีการตรวจสอบโน่นนี่นั่นอยู่นะครับ ยังมีรายละเอียดที่ การลงทะเบียนต่างๆยังไม่เรียบร้อยก็จะมีการ ทยอยส่งข้อมูลให้ กรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรทยอยส่งให้ธ.ก.ส.ต่อไปแล้วก็ธ.ก.ส.ก็จะมีการโอนต่อไป โดย กรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลให้ธนาคารธ.ก.ส.ทุกเดือนนะครับ ครั้งหน้าเขาจะส่ง ข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ปลูกข้าวที่เรียบร้อยแล้วนี่ส่งวันที่ 20 ธันวาคมนะครับ แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตร จะส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวที่เรียบร้อยของชาวนานี่ส่งไปธ.ก.ส.นะครับ ครั้งต่อไปก็วันที่ 20 มกราคมและครั้งต่อไปถ้ายังมี การปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรอยู่ที่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ครบทุกรายเนี่ยครั้งต่อไปก็จะส่งทุกวันที่20ของเดือน นะครับ นี่คือแผนการส่ง ข้อมูลการลงทะเบียนเกษตรกรชาวนาที่เรียบร้อยแล้วนี่ ที่พร้อมโอนแล้วนี่ ไปให้ธ.ก.ส.โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งทุกเดือนต่อไปจะส่งทุกวันที่20นะครับ ครั้งหน้าส่งวันที่20ธันวานะครับหลังจากธ.ก.ส.ได้รับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ เขาก็จะประมวลผลและ โอนทุกวันที่28ของเดือนโดยจะเริ่มโอนครั้งหน้า28ธันวาคม256นะครับและต่อไปก็จะโอนทุกวันที่28ของเดือนและครั้งสุดท้ายถ้ายังมีเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินอยู่ ก็จะโอนครั้งสุดท้าย28กันยายน2567นะครับ ทั้งหมดก็คือแผนการโอนเงิน ที่นำมาแจ้งพี่น้องชาวนาสำหรับพี่น้องชาวนาท่านใดที่ยังไม่ได้รับเงิน ก็รอรับเงินวันที่28ธันวาคมนี้นะครับ ถ้าหากว่าวันที่28ธันวาคมยังไม่ได้ ก็รอโอนวันที่28เดือนถัดไปเดือนถัดไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมดคือ แผนการโอนเงินของธนาคารธ.ก.ส.ที่มีการเปิดเผยออกมาครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ